วัดเก่าแห่งหนึ่งในภาคอีสานตั้งอยู่ห่างไกลผู้คน ท่ามกลางป่ารก และต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นแทรกแน่นจนเกือบปิดทางเดิน ต้นเด็กวัดวัย 17 ปี เพิ่งย้ายมาจากจังหวัดข้างเคียง หลังจากบ้านเกิดประสบอุทกภัย เขาเป็นคนขยันและไม่พูดมาก มักจะตื่นแต่เช้ามาทำความสะอาดลานวัด และช่วยพระครูบุญส่งเก็บกวาดของเก่าอยู่เสมอ โบสถ์หลังเก่าของวัดแห่งนี้ทรุดโทรมจนไม่มีพระรูปใดใช้ประกอบพิธีแล้ว พื้นไม้ด้านล่างผุพังและหญ้าขึ้นรกรุงรัง ต้นได้รับมอบหมายให้ช่วยเคลียร์พื้นที่ เพื่อเตรียมรื้อปรับปรุงใหม่ ค่ำคืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด ลมพัดแรงและอากาศชื้นแฉะอย่างน่าผิดปกติ ต้นเดินผ่านโบสถ์กลับจากห้องน้ำ แต่แล้วเขากลับได้ยินเสียงคล้ายผู้หญิงร้องไห้เบาๆ ดังลอดขึ้นมาจากใต้ถุน เสียงนั้นทาเบาแต่มีความเศร้าแฝงอยู่จนขนลุกซู่ ใครอยู่ตรงนั้นครับ ต้นถามทางส่องไฟฉายไปยังพื้นดินแห้งแตกรอบๆโบสถ์ เสียงเงียบหายไปชั่วครู่ ก่อนจะดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนเดิม